เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้นะคะ วันนี้น้องจะเอารถสวยๆมาให้ FC ชมกันอีกแล้วนะคะ นี่เลยใครจะเอากระบะทำกินไม่ใช้งานนะคะ4ประตูออโต้ยกสูงนะคะ สภาพสวยๆดีๆเด็ดๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้น้องจะเอามาให้ชมในโฉมปี 2018 ค่ะ โอ้ยลืมขอขย่งดูหน้าป้ายนิดนึงเพราะว่ารถเยอะเนาะจ๋าจำไม่หมดนะคันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะได้ไมล์100,000กับอีก 9,000 โลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมสามารถซื้อรถฟรีดาวน์กับน้องจ๋าได้นะคะคันนี้ค่าตัวเพียง 579,000 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเอารถสวยๆตัวรถเดิมๆสภาพดีๆไปไว้ใช้งานได้เลยนะคะเป็นรถมือเดียวรถเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะคะดูรายละเอียดจนจบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมน็อตทุกตัวเลขไมล์นะคะได้ดูแน่นอนนะคะเครื่องยนต์ภายในเดี๋ยวจะจัดให้สวยๆเต็มๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดในตารางนะคะ 2.4 ตัว G นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆนะคะมาพร้อมไฟ daylight นะคะไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมกับสีดำ piano black คือก็ลูกค้ารู้อยู่แล้วแหละแต่อยากให้ชมแต่อยากพูดนะคะอยากให้ชมว่าเนี่ยสวยนะคะรายละเอียดตัวรถนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรับสีก่อไม้ไม่มีแน่นอนเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยนะคะจะ ให้ชมในส่วนของรถเดิมนะคะเพราะว่าน้องจ๋าขายรถเกรด A เกรดเดียวเท่านั้นนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยจะมีแค่เฉพาะตัว E Plus แล้วก็ตัว G เท่านั้นนะคะสำหรับโฉมนี้นะคะคุณลูกค้าถ้าชอบไฟหน้าหล่อๆแบบนี้ก็ทักทายกริ้งกร้างกันเข้ามาสำหรับค่าตัว 579,000 มาดูเหลี่ยมสันฝากระโปรงกันต่อนะคะเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้นะคะสี ฝากระโปรงไม่มีผิดเพี้ยนนะคะรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินหรือรอยถลอกเนี่ยไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชมสีสวยเนียนกริบแบบนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมใครที่อยากได้รถมือสองกับจ๊ะจ๋านะอยากให้สบายใจอย่างหนึ่งก็คือน้องอาจารย์เนี่ยขายรถเกรด A นะคะน้องจ๋าคัดรถมาให้แล้วนะคะส่วนคุณลูกค้าเนี่ยนะคะแค่ดูให้ชอบและก็คิดว่ารถเนี่ยนะคะสามารถตอบโจทย์ในการใช้งานของคุณลูกค้านะคะจัดเลยค่ะนะคะไม่ต้องประหยัดนะ มาดูนะคะแกบด้านข้างนะคะแกบข้างแกบแท้สวยๆเดิมๆเลยนะคะมาพร้อมกับล้อแม็กอันรอยสกรู6รูนะคะเบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมไม่มีการแก้ไขไม่มีการแปลงนะคะกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะฟิล์มติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะโลโก้ฟิล์มสวยแท้เดิมนะคะตัวเปิดโครเมียมไม่มีชำรุดนะคะมาพร้อมกับโลโก้คำว่าไฮลักซ์ค่ะส่วนบันไดทางขึ้นนะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบและไม่มีการแก้ไขดัดแปลงไม่มีรอยเบียดแต่อย่างใดใครสนใจคันนี้เนาะจะขอแถมคิ้วกันสาดให้ฟรีนะคะแล้วก็แคปทะเบียนมาด้วยนะไม่ได้แถมให้ทุกคันนะแต่คันนี้อยากแถมนะอยากแถมเฉยๆนะคะอยากให้ FC ได้ความคุ้มค่าได้รถสวยๆไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวด้านข้างนะคะ มองมุม 45 องศานะคะ คุณลูกค้าทำไมน้องจ๋าให้ยืน 45 องศาหนึ่งเลยนะคะ ให้ดูมุมของตัวรถนะคะ และก็ดูสีว่าระหว่างประตู2บานแล้วก็ด้านท้ายเนี่ย สีมันเพี้ยนหรือเปล่า สีมันสีเดียวกันไหมแสดงว่ารถสีเดิมไม่มีการโป๊สีจนหนาๆแน่นอน ถ้าการคำว่าโป๊สีเนี่ยรถมันต้องโดนกระแทกหนักอย่างแรงเลยนะคะจนเสียส่วนทรงจนแบบว่า มันต้องโป๊แล้วนะคะ แต่คันนี้ไม่มีนะ สบายใจได้ ไฟท้ายสวยนะคะท่านผู้ชมไฟท้ายแท้เดิมนะคะ มาพร้อมกับตัวบันไดทางขึ้นที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ตัว G คันนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ นี่คำว่า Hilux นะคะ Revo ไฟท้ายซ้ายขวาไม่มีแตกนะคะ ดูไฟเบรกตาที่ 3 ไม่มีร้าวไม่มีชำรุดนะวิตัว G มีกล้องถอยให้แล้วนะ ลืมบอกเขามีกล้องถอยหลังให้แล้วอุ้ยนี่ สภาพ liner นะคะท่านผู้ชม มาดูสภาพ liner นะคะท่านผู้ชมนะคะ liner ไม่มีแตกไม่มีรั่วไม่มีร้าวนะคะสะโพกซ้ายสะโพกขวาไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ตัวน็อตไม่มีขยับนะคะท่อเก็บสายไฟอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถสภาพเดิมนะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ตัว G ไว้ใช้งานนะคะคันนี้เนี่ยนะคะก็คือจะได้รถเดิมทั้งคันนะคะรถจะไม่มีการแปลงนะ เดิมใหม่มากสวยน่าใช้สุดๆนะคะเพลากลางแหนบท่อไอเสียช่วงล่างไม่มีผุไม่มีพังนะคะ ไม่มีสนิมแน่นอนนะคะ รายละเอียดตัวรถที่น้องจ๋ารีวิวให้ชมนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆแล้วนะคะ มาดูด้านข้างนะคะแคสซี ลืมบอกไปว่าตัวแคสซีคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมหรือว่าหน่วยงานเดิมเขาใส่ไฟเบอร์ หรือว่าติดกันสนิมกันรอยนะคะ ใต้ซุ้มล้อให้แล้วเรียบร้อยถือว่าได้กำไรไปนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะเขาจะโชว์แคสซีใช่ไหมคะแต่ตัวนี้ไม่ได้โชว์แคสซีไม่ต้องกลัวนะ ไม่โชว์ตัดต่อแคสซีมาหรือเปล่า ไม่ได้ตัดต่อแน่นอนค่ะคุณลูกค้าตัดต่อแคสซีมาเราโอนไม่ได้ แล้วเราจะซื้อมาทำไมนะคะ ใช่ไหมถ้ารถโอนไม่ได้เนี่ยค่ะ เสียชื่อเสียงหมดนะคะ บริษัทเพชรยนต์เปิดมา 25 ปีนะ เข้าภายในกันดีกว่านะ ภายในเนี่ยจะจ๋าให้ความกว้างก่อน ถัดมาก็จะให้ที่พักแขนที่สภาพสดและใหม่ที่วางแก้วไม่ชำรุด สภาพเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังดำนะคะ เดิมโรงงานเดิมได้ตะเข็บสีขาว แก้มเบาะขวา แก้มเบาะซ้ายจะไม่มีล้มนะคะ แล้วก็มีช่องแอร์หลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัว G นะคะกับเบาะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังไม่มีขาดไม่มีชำรุด แล้วก็ที่แขวนสัมภาระนะคะ มีให้ถึง2เบาะนะ ตัวนี้ก็แขวนได้ถึง 4 กิโลกรัมนะคะ นี่เราจับบันไดนะคะ อยู่สภาพเดิม ตัวน็อตจ๊ะจ๋าจะให้ดูทุกคันเนี่ยที่จ๊ะจ๋าให้ดูว่านี่น็อตเนี่ยทำไมจ๊ะจ๋าชอบ ชี้ให้ดูก็ต้องดูค่ะลูกค้านะต้องดูนะคะ1 2ต่อมารอยซีลนี่นะคะ ดูรอยซีลนะคะคำว่ารอยซีลนะคะตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัว แผงประตูซ้ายขวา สภาพสมบูรณ์แบบกริบนะคะนี่ตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์คเหล่านี้นะคะสังเกตได้เลยนะคะคุณลูกค้าถ้าซื้อรถมือสองแล้วกลัวประตูข้างมันโดนมานะคะลูกค้าสามารถเปิดดูได้นะ เปิดดูได้โครงสร้างเดิมนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าคานเสาบีนะคะลูกค้า คานเสาบีเนี่ยนะคะลูกค้าดูแล้วก็ใช้มือสัมผัสนะคะต้องใช้มือสัมผัสนะลูกค้าสังเกตได้เลยนะถ้าใครเคยจ้างช่างมือสองไปตรวจรถให้เวลาดูรถมือสองนะลูกค้าต้องสังเกตนะเวลาเขาเช็คยังไงเขาจะมีเครื่องมืออุปกรณ์แค่อันเดียวนะคะมาเช็ครถให้เราเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียตังค์ 2-3 พันให้เสียเวลานะเสียตังค์เก็บเงิน 3,000 ไม่กินข้าวตรวจเองก็ได้ลูกค้านะ เชื่อ มาดูเองแล้วก็ เลือก dealer หรือว่าเลือกบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือแล้วเขามีการรับประกัน warranty ให้เราก่อนนะคะเวลาเราซื้อรถมือสองเราจะได้ไม่เสียเปรียบนะอ่ะเนี่ยนะคะเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะคะสภาพสวยสภาพเดิมนะคะเบาะแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีล้มนะคะคันนี้ได้ราคา579แต่คุณลูกค้าได้ตัวท็อปนะแต่ถ้าใครมองหาตัวโฉมหน้าหมูป่าโฉมใหม่ยกสูงจ้าจ๋าก็มีแต่ราคามันก็จะสูงขึ้นตามปีตามรุ่นนะคะตรงนี้ต้องเรียนให้ลูกค้าเข้าใจก่อนพวงมาลัยนะคะได้พวงมาลัย multifunction นะคะมี cruise control ยังไม่มีค่ะ <laughs> นะคะ cruise control ไม่มีนะคะแต่ว่าให้ Apple CarPlay เรียบร้อยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแอร์ก็ได้แอร์ออโต้นะคะสภาพแอร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบเลยนะคะหน้าจอไม่มีร้าวไม่มีแตกไม่มีรอยถลอกนะมี SD card ให้เรียบร้อยเลยนะคะพูดถึงว่าคอนโซลนะคะโฉมนี้เนี่ยก็จะเหมือนคอนโซลของตัว Fortuner เลยนะคอนโซลตรงนี้แล้วก็ตัวสภาพ รูปแบบแอร์นะก็จะเหมือน Fortuner เลยนะคะระบบไฟระบบเบรก ค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันต่อนะคะดู headroom นะคะสวยขาวนะคะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ตัวช่องแอร์รายละเอียดของตัวรถต่างๆนะคะก็อยู่ในสภาพเดิมนะคะตัว น็อตนะคะโครงสร้างเสา A เสา B ไม่มีแก้ไขไม่มีแกะไม่มีถอดนะนี่แผงประตูดูสภาพสวยนะคะใครที่กำลังตามหารถยนต์มือสองนะคะกระบะเกรด A อยากไว้ใช้งานนะคะสภาพดีๆ1คันนะคะติดต่อน้องจ๋าเข้ามานะคะสำหรับใครที่ยังกังวลในเรื่องของคุณภาพรถที่นะคะเหนือที่จ๋าบอกต้นคลิปก็คือเรามีการรับประกัน warranty ให้นะคะหลังการขายนะคะสภาพดีสภาพสวยน่าใช้งานจริงๆนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดกับน้องจ้าจ๋าเข้ามาเดี๋ยวน้องจ๋าจะพาเข้าไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์ตัวรถกันเลย นะคะมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะฝาครอบเครื่องเดิมนะคะตัว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถอดนะคะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะแล้วก็นี่นะคะตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะ แบตเตอรี่ใหม่สวยสดนะคะถ้าลูกค้านะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีถลอกเลยแต่อย่างใด นะคะด้านหน้านะคะตัวคันหน้าสภาพสวยเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะรายละเอียดตัวรถดูกับน้องกระจ่าเพชรยนต์ได้นะคะสำหรับใครที่ยัง อยากจะสอบถามรายละเอียดในเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามมาได้นะ ปั๊ม ABS นะคะ ตัวเครื่องยนต์สวยสดนะคะ รอยรถไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มน้ำมันเครื่องนะคะ อันนี้คือเอามาให้ชมสดๆเลยนะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะท่านผู้ชมนะคะ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่สภาพเดิมนะคะ รอยทรงรอยซีลต่างๆจะจ๋าแนะนำให้ลูกค้าเข้ามานะคะ ติดต่อนะคะ สอบถามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าด้วยเพราะว่า <coughs> ถ้าลูกค้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนี่ยเวลาน้องจ๊ะจ๋าอัปเดตรถเข้ามาใหม่หรือว่ามีการรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยนะคะลูกค้าก็จะได้เห็นรถสวยๆนะคะพร้อมใช้พร้อมขับแบบนี้ในทุกๆวันไม่ซ้ำกันแน่นอนสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ